สวัสดีพี่น้องชาวระยองทุกท่านครับ ไหนขอเสียงคนระยองที่พร้อมเลือกตั้งวันที่ 10 กันยาหน่อยครับ โอ้ผมว่าดังไม่พอ ไหนขอเสียงคนระยองที่พร้อมจะเข้าไปกาเบอร์1วันที่ 10 กันยาหน่อยครับ โอเค อย่างนี้ค่อยสู้ได้หน่อยนะครับ ก็สวัสดีนะครับพี่น้องชาวระยองทุกคนนะครับ ผมพริษฐ์ วัชรสินธุนะครับ เป็นผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกล วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับ ที่ได้มีโอกาสกลับมาที่ระยองอีกครั้งหนึ่ง นะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสกลับมาพบปะพูดคุยกับพี่น้องชาวระยองตั้งแต่การเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา ผมมาที่ระยองวันนี้ก็อยากจะเริ่มต้น ด้วยการพูดคุยกับพี่น้องชาวระยองบนหัวข้อที่ผมเรียกว่า 3 ขอครับ จะมาขอ 3 อย่างจะมาพูดถึง 3 ขอกับพี่น้องชาวระยอง ขอที่ 1 ครับ คือขอบคุณ ผมจำได้ครับว่าครั้งที่แล้วที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับพี่น้องชาวระยอง เป็นช่วงการเลือกตั้งก่อนพฤษภาปี 2566 ถ้าย้อนไปก่อน 4 ปีก่อนหน้านั้น เราจะเห็นว่าพรรคก้าวไกลอาจจะยังไม่ได้มีผู้แทนราษฎรในพื้นที่จังหวัดระยอง พอเราอยู่ในช่วงของการเตรียมการการเลือกตั้งปี 66 เราก็มาขอโอกาสจากพี่น้องชาวระยองว่าจะเป็นไปได้ไหม ถ้าในจังหวัดระยองนั้นอย่างน้อยจะมีผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลสักหนึ่งคน คำตอบที่เราได้รับจากพี่น้องชาวระยองวันที่ 14 พฤษภาคม ไม่ใช่การเลือกผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นครับ แต่เป็นการเลือกผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลยกจังหวัดระยอง ดังนั้นขอแรกที่ต้องมาพูดกับพี่น้องชาวระยองคือคำว่าขอบคุณที่ให้โอกาสเราในวันนั้น แต่ขอที่สองครับ ขอที่สองที่ต้องมาสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องชาวระยองคือคำว่าขอโทษ ผมเข้าใจครับ ว่าพี่น้องชาวระยองและพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ 14 ล้านคนนั้น เลือกก้าวไกลเข้าไปเพราะคาดหวังว่าเราจะเป็นรัฐบาล พอเราเห็นว่าเราได้รับความไว้วางใจเป็นอันดับที่หนึ่ง พอเราเห็นว่ามันมีพรรคการเมืองอื่นที่น่าจะมีอุดมการณ์ที่สอดคล้องกับเรา รวมกับเราแล้วมีเสียงในสภาผู้แทนราษฎรเกิน 310 กว่าเสียง เราก็คาดคิดครับว่ามันน่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้ เป็นรัฐบาลแห่งความหวัง เป็นรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลง เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยที่ไม่เหมือนเดิม ขับเคลื่อนประเทศไทยที่มีประชาธิปไตยเต็มใบ ขับเคลื่อนประเทศไทยที่มีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ขับเคลื่อนประเทศไทยที่มีสวัสดิการตั้งแต่เกิดจนแก่ แต่เหตุการณ์ 2-3 เดือนที่ผ่านมาก็ได้พิสูจน์ครับ ว่าถึงแม้ เราจะได้รับความไว้วางใจไประดับหนึ่ง ถึงแม้เราเหมือนจะมีพรรคการเมืองอื่นที่ดูแล้วเหมือนจะมีอุดมการณ์ที่สอดคล้องกับเรารวมกันแล้วเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร แต่อิทธิฤทธิ์ฤทธิเดชของรัฐธรรมนูญ 60 ก็ได้แผลงฤทธิ์ออกมา สะท้อนความไม่ปกติของการเมืองไทยและทำให้พรรคก้าวไกลนั้นไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลแห่งความหวังให้กับพี่น้องประชาชนได้ ด้วยเหตุนี้ครับข้อที่2ที่ผมต้องสื่อสารกับพี่น้องชาวระยองทุกคนและผ่านไปถึงพี่น้องประเทศไทยพี่น้องในจังหวัดอื่นทั่วประเทศไทยทุกคนที่คาดหวังจะเห็นรัฐบาลแห่งความเปลี่ยนแปลงนั้นผมต้องขอโทษด้วยที่ไม่สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นให้สำเร็จได้ แต่ข้อที่3ครับ คือถึงแม้วันนี้เราไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ ถึงแม้วันนี้ เราจะมีสถานะอย่างเป็นทางการว่าเป็นฝ่ายค้าน แต่ผมจะมาขอโอกาสจากพี่น้องชาวระยองครับ ว่าในฐานะฝ่ายค้านเราก็จะพิสูจน์ให้ทุกท่านเห็นว่าเราสามารถขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้ ผมรู้ครับว่าปัจจุบันพรรคที่เขารวมตัวกันจัดตั้งรัฐบาลกันอยู่เขาบอกว่าเขาจะเป็นรัฐบาลพิเศษ แต่พี่น้องครับ ผมรับประกันว่าฝ่ายค้านของพรรคก้าวไกลนั้นพิเศษกว่าแน่นอนครับ เพราะเราไม่เพียงแต่จะทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านเชิงรับ ซึ่งเป็นความรับผิดชอบขั้นพื้นฐานของฝ่ายค้านที่จะคอยตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลที่จะคอยทักท้วงเมื่อไหร่ก็ตามให้เราเห็นว่านโยบายของรัฐบาลนั้นอาจจะไม่ตรงจุดอาจจะไม่ตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชน แต่พรรคก้าวไกลเราได้ประกาศตั้งแต่วันแรกที่มีการเลือกนายกรัฐมนตรีสำเร็จว่าพรรคก้าวไกลเราจะทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านเชิงรุก เป็นฝ่ายค้านที่ไม่เพียงแต่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเท่านั้นแต่เป็นฝ่ายค้านที่พยายามจะใช้ทุกกลไกของสภาผู้แทนราษฎรเพื่อผลักดันวาระแห่งการเปลี่ยนแปลงผลักดันอย่างน้อย 40 กว่ากฎหมายที่เราได้ยื่นเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของสภาเพื่อขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในฝั่งนิติบัญญัติ ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงผ่านการทำงานร่วมกับพี่น้องนอกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเตรียมตัวว่าในครั้งถัดไปเราจะเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยเคยมีมาครับพี่น้อง อันนี้คือ3ข้อที่ผมอยากจะสื่อสารกับพี่น้องชาวระยอง แต่วันที่ 10 กันยายนนี้ครับพี่น้องชาวแกลงพี่น้องชาวเขาชะเมานั้นมีโจทย์ที่มันพิเศษกว่าพี่น้องในพื้นที่อื่นทั่วประเทศไทย นั่นก็คือวันที่ 10 กันยายนนี้จะมีการเลือกตั้งซ่อมที่เปิดโอกาสให้พี่น้องชาวแกลงและพี่น้องชาวเขาชะเมานั้นเป็นพี่น้องในพื้นที่แรกที่จะได้มีโอกาสเข้าคูหาเลือกตั้ง นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภา ผมเดินทางตลอดวันนี้นะครับพบปะพี่น้องชาวแกลงทั่วพื้นที่ เป็นที่แน่ชัดแล้วครับว่าพี่น้องชาวแกลงนั้นหลายคนมากก็ยังสนับสนุนการทำงานของพรรคก้าวไกลอยากใช้โอกาสตัวแทนของพรรคก้าวไกลเข้าไปทำงานในสภา แต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าด้วยบริบทของการเมืองไทยด้วยบริบทของการไปเลือกตั้งซ่อมนั้นหลายคนก็ตั้งคำถามครับ ว่าเลือกพรรคก้าวไกลไปแล้วถึงแม้จะรักถึงแม้จะสนับสนุน ออกไปใช้สิทธิ์วันที่10กันยากาก้าวไกลแล้วเขาจะได้อะไร ในเมื่อกาก้าวไกลไปแล้วเราก็ยังเปลี่ยนตัวนายกไม่ได้ ในเมื่อกาก้าวไกลไปแล้วก็ใช่ว่าถึงแม้เราจะชนะก้าวไกลจะเข้าไปเป็นรัฐบาล ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีพี่น้องชาวแกลงพี่น้องชาวเขาชะเมาที่มีความลังเลในลักษณะนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายโดยการสื่อสารว่าเสียงของท่านยังคงมีความหมายอย่างแน่นอน ผมอยากจะสื่อสารกับท่านว่าการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันที่10กันยายนนี้และกาเบอร์หนึ่งให้กับคุณโยพงศธรนั้นยังคงมีความหมายอย่างแน่นอน เพราะทุกคะแนนเสียงที่ท่านมอบให้กับพรรคก้าวไกลวันที่10กันยายนนี้จะนำมาสู่ประโยชน์ที่ผมเรียกว่าประโยชน์3เด้งให้กับพี่น้องชาวแกลงและพี่น้องคนไทยทั่วประเทศ เด้งที่1ครับที่ท่านจะได้จากการกาเบอร์หนึ่งให้กับพรรคก้าวไกลวันที่10กันยายนนี้คือท่านจะได้คนก้าวไกลในพื้นที่ การส่งคุณโยพงศธรเป็นผู้แทนราษฎรของพี่น้องชาวแกลงไม่ได้หมายถึงว่าท่านจะได้เพียงแค่ความมุ่งมั่นและความสามารถของคุณโยพงศธรเท่านั้น แต่การส่งคุณโยพงศธรไปเป็นผู้แทนราษฎรของพี่น้องชาวแกลงจะหมายความว่าทุกเขตเลือกตั้งทุกอำเภอทุกตำบลในจังหวัดระยองแห่งนี้จะมีผู้แทนราษฎรที่มาจากพรรคก้าวไกลทั้งหมดทุกอำเภอ ตรงนี้จะทำให้การทำงานของผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลในจังหวัดระยองนั้นสามารถทำงานได้อย่างมีเอกภาพมากขึ้นสามารถทำงานได้อย่างไร้รอยต่อเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องทั้งจังหวัดระยองดีไม่ดีครับพี่น้อง อันนั้นคือประโยชน์เด้งที่หนึ่ง มาสู่ประโยชน์เด้งที่สองครับ นอกจากจะได้คนก้าวไกลในพื้นที่แล้วสิ่งที่ท่านจะได้คือได้มือก้าวไกลในสภาผู้แทนราษฎร เพราะแน่นอนว่าบทบาทของคุณโยนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่การประสานงานแก้ไขปัญหาภายในพื้นที่ แต่อีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญมากของผู้แทนก้าวไกลในพื้นที่รวมถึงคุณโยพงศธรนั้นคือการเข้าไปขับเคลื่อนงานในฝั่งนิติบัญญัติขับเคลื่อนงานในสภาผู้แทนราษฎร ผู้แทนราษฎรทุกคนในพรรคก้าวไกลนั้นมีความฝันร่วมกันอยากจะผลักดันกฎหมายก้าวหน้าหลายฉบับเพื่อขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงให้กับพี่น้องคนไทยทุกคน ดังนั้นครับ ของท่านในวันที่ 10 กันยายนนี้จะเป็นตัวกำหนด ว่าผู้แทนราษฎรที่มาจากพื้นที่แกลงและเขาชะเมานั้นจะไปยกมือเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับกฎหมายก้าวหน้าต่างๆเหล่านี้ ถ้าหากท่านส่งคุณโยพงศธรเข้าสภาเราจะมีมือ ที่ไปยกมือให้กับการผ่านกฎหมายเพื่อยกเลิกการเกณฑ์ทหารและคืนเสรีภาพกับเยาวชนไทยทุกคน ถ้าท่านกาเบอร์หนึ่งและส่งคุณโยพงศธรสภา มีมืออีกมือนะครับที่ไปยกมือให้กับการเห็นชอบกฎหมายพรบแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจเพื่อกระจายอำนาจและทรัพยากรให้กับท้องถิ่นให้ท้องถิ่นนั้นมีงบประมาณเพียงพอในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องในจังหวัดระยอง และหากเราส่งคุณโยพงศธรเข้าไปในสภาเราก็จะมีมือนะครับ ชอบให้กับกฎหมายพรบข้อมูลข่าวสารสาธารณะ ทำให้นั้นต้องเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสป้องกันการทุจริตทุกรูปแบบ นี่คือประโยชน์เด้งที่2ครับของการส่งคุณโยเข้าสภา ส่วนประโยชน์เด้งที่3ครับถ้าเด้งที่1คือการมีคนก้าวไกลในพื้นที่ ที่2คือการมีมือก้าวไกลเพิ่มเข้าไปในสภา เด้งที่ครับคือทุกคะแนนเสียงที่ท่านมอบให้กับคุณโยนั้น คือการ ยืนยันการเมืองแบบก้าวไกลทั่วประเทศ ต้องยอมรับครับ ว่าตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมเดินทางมาถึงวันนี้ผ่านไป 3-4 เดือน
วางไว้หลัง
มีหลายเหตุการณ์มากทางการเมืองที่มีสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไป
เดี๋ยวขออนุญาตถอดไมค์ออกนะท่านผู้ชมฮะแบตเตอรี่จะหมดแล้วนะ
ผมเชื่อว่าแต่ละคนก็คงมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปเพราะทาง กับการกระทำและการตัดสินใจของพรรคการเมืองต่างๆเมื่อเผชิญกับโจทย์ที่ท้าทายที่เกิดขึ้นหลังจากการเลือกตั้ง ผมคงไม่ได้อยู่ในจุดที่จะไปตัดสินแทนพี่น้อง ว่าพรรคการเมืองไหนตัดสินใจได้ตอบโจทย์ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชน แต่วันที่ 10 กันยายนนี้ครับพี่น้องชาวแกลงจะมีโอกาสพิเศษ เข้าคูหาเลือกตั้ง เพื่อส่งสัญญาณดังๆไปทั่วประเทศ คิดว่าการเมืองแบบก้าวไกลนั้นยังจำเป็นต้องมีอยู่ในการเมืองไทยหรือไม่ ทุกคะแนนที่ท่านมอบให้กับคุณโยนั้นเปรียบเสมือนเป็นประชามติครับว่าท่านเห็นชอบกับการเมืองแบบก้าวไกลหรือไม่ ท่านเห็นชอบหรือไม่ว่าการเมืองไทยนั้นควรเป็นการเมืองที่ตรงไปตรงมา ท่านเห็นชอบหรือไม่ว่าการเมืองไทยนั้นควรเป็นการเมืองที่ให้ความสำคัญกับการรักษาคำพูดและการรักษา สุดแล้วท่านเห็นชอบหรือไม่ว่าการเมืองไทยนั้นควรเป็นการเมืองที่ตัดสินใจบนพื้นฐานของผลประโยชน์ประชาชนเป็น ดังนั้นผมทิ้งท้ายแบบนี้ครับ ถ้าท่านอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งสัญญาณดังไปทั่วประเทศว่าการเมืองแบบก้าวไกลยังจำเป็นการเมืองแบบตรงไปตรงมายังจำเป็น 10 กันยายนนี้ครับเข้าคูหา และกาเบอร์หนึ่งให้กับคุณโยพงศธรส่งคุณโยเข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและยืนยันดังๆไปทั่วประเทศว่าการเมืองแบบก้าวไกลนั้นยังมีความจำเป็นอยู่และยืนยันว่าทุกคะแนนเสียงในพื้นที่แห่งนี้ยังคงมีความหมายครับ